ถึงความเป็นมาของผ้าลายดอกไม้โบราณ ซึ่งเป็นหนึ่งใน 14 ลายผ้าของผ้าบ้านวงปัสสา ที่ได้นำทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ซึ่งผ้าลายดอกไม้โบราณ ตามตำนานได้กล่าวว่า ผ้าลายนี้ทอขึ้น เพื่อใช้ในการรดน้ำดำหัว ผู้สูงอายุ ลูกหลานจะทอผ้าลายดอกไม้โบราณ ไปมอบให้ญาติผู้ใหญ่ เพื่อเป็นการขอขมา ที่ได้ล่วงเกินด้วยกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม และคนจะนิยมสวมใส่ไปในงานวันสงกรานต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ผู้แสดงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึง 6 จำนวน 60 คน คุณครูผู้ฝึกซ้อม คุณครูพรทิพย์ สีหบัน คุณครูแพงจิตแสนสุข และคุณครูปรนันท์ศรีบูพิมพา อำนวยการฝึกซ้อมโดย นายสมใจวิชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ และนายรัตกุลเกลือวงศ์รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงชุด ตำนานภูษาศิลป์ผ้าถิ่นเมืองเขม ของคุ้มวัดเหนือได้ณบัดนี้ค่ะ
จักจะกล่าวเล่าย้อน ปฐมบอนภูษา เขมราฐานาแผ่นสุธาแดนนี้ เกิดมัดมีล้ำค่า ลายลีลาลวดงามสม ลายดอกไม้โบราณยังยืนยง ล้วนดำรงสืบไว้ ลูกหลานได้นั้นเบิ่งแยง ข้าตั้งหมายมโนมัยจังน้อมว่า นำผ้าล้ำค่า ย้อนข้ามลายภูษา สมมาย่อน้อมธุลีพร้อมด้วยวันนา บูชากราบไหว้สู่แนวแล้วได้น้อมขมาจังน้อมเอาศีลภูษา ลายดอกไม้โบราณอวยพร
ลูกหลานมาวอน อวยพรสมาผู้ใหญ่ นำเอาผ้าลายดอกไม้โบราณใดแต่นานหา ยกเทพไทยแทนท้าวผู้อยู่ทา วิมานกว้างขวางเขตนเรศขาว นวลส่วนสุขเลื่องลือ หางหางแม่พันมา
พวงมาลาพกาคุณบุษบา ตกแต่งแปลงมา มวลไทยข้าสักการะ สัพพัญญูเจ้าพระสัตถาโคตมา ทอนเทพไทยลอยเลียงลาง นาคราเสลิมสลีพิเศษลา สถิตสถาเสถียรพร คุ้มครั้งแม่ธร ยามเฒ่าแก่เพิ่นเดินย่าง ยากหายหลายหลัง ให้เรื่องคังสัพพทน แม่ธรณีเจ้าผู้เนาแม่สุแจกมน ในแผ่นนี้ พระสุธามาบันดล ให้สุขพะแล้วเป็นสุขพะผล พรใดมงคลสมมาอยู่ องค์เทพนาคาพลาเวินเดินใหญ่ ให้ถึงแผ่นใต้มโนมัยไม้แดง ให้คือแก้วประกายกังเกินแดน สวดแซวสมสองทะนองคำเสียงแคน ให้สุขสำราญนานแน่ พรทั่วแดน อวยพร